ท่านครับ กับผมนายจิรวุฒิ สุวรรณอาจ พาณิชย์จังหวัดจันทบุรี ในนามของมีคุณภาพ หรือหากลูกค้าซื้อของที่ด้อยคุณภาพไป ผู้ขายด้านการตลาด และส่งเสริมธรรมาภิบาลแก่ผู้ประกอบการค้าผลไม้และสินค้าอื่น จนได้มีเทศบาลจำนวน3แห่ง ที่เข้าร่วมโครงการนำร่อง
คือคนที่วงแล้วคือคนที่มาแล้วก็วงอย่างนี้ แต่ถ้าคนที่มันไม่มาก็
ประคองทรัพย์ นางสาวสหพัฒน์ นุกูลกิจ
ไปทางนี้เลย ต้องเดินวนไปทางนี้
วิไลพัฒน์
เดี๋ยวเวลาเดิน
เกิด โยธี การกูล
เขาบอกแล้ว กองถ่ายเต็มเลยกองถ่ายทุกคน
โอเค
ไป
มังคุดแปลงใหญ่เพชรบูรณ์ นายพิพัฒน์ อินทรเจริญ ร้านขวัญเรือน นายประทีป นางมาลัย เจริญพร
นะครับกับทางผู้ที่ได้รับอนุญาตการใช้ตราสัญลักษณ์ทุกท่านครับ
ผู้มีเกียรตินะที่ เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการนะ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านติดภารกิจนะไป ให้เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมทั้งช่วยยืนยันนะแหล่งกำเนิดสินค้าจะ ใช้หนังสือประกาศเนี่ยไปยกระดับได้นะครับถ้าไม่ปฏิบัติ ผมเคยโดนหลายครั้งเรื่องทุเรียนเนี่ย นะทุเรียน ไม่ใช่จังหวัดจันทร์นะเดี๋ยวผมจังหวัดจันทร์นะไปใต้นะเอาทุกอย่าง พอนานๆไปเริ่มล้าเริ่มเมื่อยนะหย่อนยาน นะเอาสินค้าไม่มีคุณภาพมาขายนะครับ ก็ขอนะอำนวยพรให้ทุกท่านนะโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ได้รับนะ
นะครับ